สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ เห็นหรือยังคะ นักการเมืองแต่ละคนเนี่ย เสนอตัวเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชน เข้าไปเป็นกระบอกเสียงของประชาชนเนี่ย เรามาเห็นในเหตุการณ์ที่บ้านเมืองเราไม่มีผู้นำเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทุกคนนะคะ พอจะเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นนายกเนี่ย ตั้งเงื่อนไขต่างๆนานา ไอ้คนที่เคยคัดค้านเงื่อนไขต่างๆนานา ก็ยอมรับทุกข้อ แข่งกันเพื่อจะยอมรับทุกข้อที่เสนอไป ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สี่เดือนเข้าไปแล้วยุบสภา ประชาชนไม่ได้อะไรเลย ตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ประชาชนก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทุกอย่างที่ทำไปไม่ว่า สามสี่ ข้อที่เสนอมานี่ คนไทยทั้งประเทศไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เข้าไปในสิ่งที่ตัวเองทำผิดกฎหมายต่างๆนานา แต่จะไปแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด แต่พอเป็นประชาชนทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี แต่พอเป็นนักการเมืองทำผิดกฎหมายจะไปแก้กฎหมายให้ตัวเองถูก ไม่ถูกดำเนินคดี แล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฉบับเดียวกัน แต่นักการเมืองกับประชาชนใช้ไม่เหมือนกัน คนไทยเราจะยอมอย่างนี้ตลอดไปเหรอ เห็นแล้วนะคะ ว่าบ้านเมืองเรา ใครสำคัญที่สุดกับประเทศไทย สามสถาบันหลักค่ะ ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ เราคนไทยพร้อมใจที่จะปกป้อง แต่นักการเมืองทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองหรือเปล่า ก็คนไทยก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะคะ คนไทยเรานะ เลือกตั้งต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะทำยังไงจะเอาคนดีเข้ามาบริหารประเทศ ถ้าคนดีเข้ามาบริหารประเทศนี้อยากให้เอาประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรากลับเข้ากระทรวงศึกษาธิการคนไทยเราจะได้ร่ำเรียน แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันควรจะมีกฎหมาย คืนพระราชอำนาจให้กับสถาบัน ท่านจะได้มีปากมีเสียงบ้าง ใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ที่ใช้รัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า นะ ปิดปากสถาบันหมดเลย ท่านพูดอะไรไม่ได้เลย ท่านออกมาตอบโต้ ท่านออกมาแย้งอะไรไม่ได้เลย แม้แต่คนที่จะเอาแผ่นดิน เอาชาติเอาแผ่นดินไปขาย ท่านก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงออกมาพูดเลยเห็นไหม เพราะรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับให้ท่านอยู่ใต้กฎหมาย ไม่ให้ท่านเข้ามายุ่งเรื่องการเมือง เห็นเห็นอยู่ว่านักการเมืองมันเสนอขายชาติขายแผ่นดินให้ชาติอื่น เอาความมั่นคงของประเทศไปให้ชาติอื่นฟังเนี่ย ประเทศพาเอประเทศชาติเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะอะไร ท่านยังพูดไม่ได้ เสนออะไรก็ไม่ได้ พอพูดอะไรไปก็หาว่าท่านเข้ามาก้าวก่ายทางการเมือง จนคลิปหลุดออกมาอดีตนะสออะไรนั่นนะออกมานินทาออกมาว่าในหลวงของเรานะว่ายังไงนะพูดอะไรก็ไม่ได้ คนไทยเราประชาชนคนไทยเรานี่แหละค่ะ ที่จะช่วยกันผลักดันกฎหมายคืนพระราชอำนาจให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ท่านได้มีปากมีเสียง ใครที่คิดจะเอาแผ่นดิน เอาชาติเอาแผ่นดินไปขายให้ชาติอื่นเนี่ยไม่รักษาอธิปไตยของตัวเอง ท่านจะได้มีปากมีเสียงได้พูดได้บ้างว่า อันนี้มันทำไม่ถูกต้อง อันนี้เราไม่เห็นด้วยนะ ที่ท่านจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ท่านจะได้พูดได้บ้างไง แต่ทุกวันนี้โหที่เราเห็นนะคะ ไม่ให้ท่านพูดอะไรเลย อยากจะให้ท่านเหมือนไอ้เขมรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุมสถาบันหมดมันอยากให้เป็นอย่างนั้นหรือไงคนไทยเราอะนะคะ นักการเมืองไทยมันคงคิดอย่างนั้นแหละ แต่ประชาชนเราจะยอมทำเหมือนที่นักการเมืองมันทำหรือเปล่าล่ะ คนไทยเราต้องรู้ว่าใครสำคัญที่สุดในประเทศไทยเรา เกิดเหตุภัยต่างๆ ประชาชนได้สิ่งใดก่อนเพื่อน สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ถุงยังชีพความช่วยเหลือต่างๆนานาถึงประชาชนก่อนนักการเมืองด้วยซ้ำไป เห็นไหมตอนนี้ บ้านเมืองเราน้ำท่วมกันหลายจังหวัด นักการเมืองแย่งที่จะมีอำนาจกัน แย่งกันเสนอข้อตกลงต่างๆ เพื่อไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนเลย แทนที่จะพูดถึงทำยังไงให้บ้านเมืองเราจะไปได้ ความช่วยเหลือถึงประชาชนมันต้องลงก่อนไหม เพราะตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมากมายเหลือเกินเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ ต่างๆนานาเนี่ย แต่เราไม่ได้ยินในสื่อข่าว เราได้ยินแต่บอกว่าใครจะไปหนุนใคร ใครจะไปโหวตให้ใคร ใครจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบสอง ใครจะหลุดจากตำแหน่ง ใครจะไปนั่งตำแหน่งไหน ได้ยินแต่แบบนี้ค่ะ ไม่ได้ยินเลยที่จะบอกว่า โอ้ยตอนนี้บ้านเมืองเรากำลังวุ่นวายอยู่กับน้ำท่วม เดี๋ยวเราไปช่วยน้ำท่วมก่อน จริงอยู่รัฐธรรมนูญมันต้องเดินตามกระบวนการในสภา นะคะ มันก็ควรจะพูดบ้างไหมว่า ตอนนี้บ้านเมืองเรากำลังมีปัญหาประสบอุทกภัยเนี่ย ไปช่วยประชาชนกันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนายก มีบ้างไหมที่จะพูดอย่างนี้ มีบ้างไหมที่จะบอกว่า เออ เดี๋ยวพอถึงวันโหวต เดี๋ยวเราไปโหวตกันว่าใครจะได้เป็น แต่ตอนนี้ขอช่วยประชาชนก่อนได้ไหม น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะ บ้านเรือนประชาชนเหลือแต่หลังคาแล้วเนี่ย จะทำยังไงจะช่วยเหลือจะหาวิธีแก้ทางยังไง น้ำมันถึงจะไม่ท่วมอย่างนี้ทุกปี เราจะไปทำอะไรคูคลองหรือตลิ่งน้ำอะไรที่มันจะผันน้ำออกไปให้ได้เร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชน มีบ้างไหม ไม่มีเลย ไม่ได้ยินเลยเนี่ย ตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ย หลายวันมาแล้วจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ น้ำท่วมเนี่ย แต่เราไม่ได้ยินสิ่งนั้นจากปากของคนที่เสนอตัวเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชนเลย ไม่ได้ยินจากปากนะคะ นักการเมืองที่เข้าไปเป็นคณะรัฐบาลหรือคณะ ฝ่ายค้านกันเลย ใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนได้ยินไหม ข่าวช่วงไหนออกบ้าง ข่าวออกว่าน้ำท่วม ตรงโน้นก็ท่วม ตรงนี้ก็ท่วม ข่าวออกเต็มไปหมดค่ะ แต่ข่าวไม่ได้ ออกเลยว่า นักการเมืองจะทำวิธีไหนช่วยประชาชนเพื่อให้หลุดพ้นจาก วิกฤตน้ำท่วมของแต่ละปีเลย ไม่ได้ยิน ไม่รู้นะ มายเลิฟ เจ ไม่ได้ยิน ใครได้ยินบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน จะได้เข้าไปดูว่า คณะรัฐมนตรีคนไหน ฝ่ายค้านคนไหนที่ออกมาพูดเรื่องประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วม เอ่อ เศรษฐกิจ เอ่อ เศรษฐกรรม เกษตรกรของคนไทยเราตกต่ำ พืชผลไม้ราคาตกต่ำ อะไรตกต่ำไปหมดเลยเนี่ย นะ เอาลอง ลองเอามาพูดหน่อย เผื่อตะเยะจะได้ยินบ้างเนาะ อันนี้วันนี้บ่นค่ะ นั่งบ่นเนาะ เพิ่งเลิกงานก็เลยมานั่งบ่นให้ฟังค่ะ เพราะไปนั่งดูข่าวก่อนไปทำงานนี่ โอ้ วันๆคิดแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ วันๆคิดแต่จะหาวิธีตัดแข้งตัดขากัน หาวิธีว่าใครจะครองอำนาจมากกว่ากัน ใครจะ เข้ามา มีผลประโยชน์ ได้เก้าอี้ ได้ตำแหน่งเยอะกว่ากัน เห็นแล้วปวดใจ ไม่ได้ทำเพื่อประชาชน เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ